โย่ฮัลโหล สวัสดีฮะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอาร์ตทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วกับ Art Life Channel ครับ ก็วันนี้ผมก็มีงานศิลปะมาเขียนให้เพื่อนๆดูกันอีกแล้วนะครับ ก็เป็นเทคนิคการเขียนภาพ ด้วยการใช้สีน้ำมันบนเฟรมผ้าใบครับเพื่อนๆก็เริ่มจากการแว็กสีก่อนเลยนะฮะเพื่อนๆทาให้ทั่วทั้งแผ่นเลยนะครับ แล้วก็วัดขนาดแบบและเฟรมของเราให้ balance กันนะครับนี่ฮะหาจุดหาระยะแล้วก็ mark ด้วยดินสอเอาไว้นี่ผมจะใช้เทปเพื่อแบ่งท้องฟ้ากับน้ำเอาไว้ก่อนนะฮะแน่นี่ฮะเฉียบเนียบยังกระเรียนมาเลยใช่ไหมเพื่อนๆมาได้ตามที่เราต้องการได้ขนาดที่เราต้องการแล้วก็หาจุดกึ่งกลางฮะซ้ายขวาเท่ากันมันจะง่ายกับการร่างของเรานะครับนี่ฮะแล้วก็ใช้ดินสอสเก็ตตามแบบคร่าวๆนะฮะดินสอที่ใช้ก็ใช้ได้นะฮะ สอง เอช สี่ เอช สอง บี สี่ บี ได้หมดนะครับยกเว้น อี อี นะฮะดินสอที่มี E สองตัวเนี่ยมันจะเข้มเกินไปไม่เหมาะกับการร่างแบบเอาละฮะเพื่อนๆเมื่อเราได้แบบร่างด้วยดินสอแล้วก็ทีนี้ใช้พู่กันที่เราคิดว่าเราถนัดเพื่อที่จะเอามาร่างแบบด้วยสีอีกทีหนึ่งนะฮะนี่ฮะแล้วก็การใช้สีร่างแบบเนี่ยคือเอ่อเราจะแยกแสงแยกเงาเอาไว้เลยนะฮะเพื่อให้ง่ายแก่การขึ้นรูปด้วยสีนะฮะนี่ฮะเพื่อนๆฮะไล่ไปเรื่อยๆนะครับนี่ฮะที่เห็นกระจายอยู่ด้านหลังไกลๆนั่นคือเอ่อเป็นเหมือนคลื่นที่กระทบกับก้อนหินนะฮะพอจะดูออกไหมฮะเพื่อนๆเมื่อร่างเสร็จก็จะประมาณนี้ฮะแยกแสงแยกเงาเอาไว้ชัดเจนประมาณหนึ่งฮะ แล้วก็ เริ่มท้องฟ้ากันต่อเลยนะครับเพื่อนๆครับเริ่มจากสีฟ้าอ่อนนะฮะ นี่ครับ ใช้พู่กันขนาดเท่าที่เราสามารถจะคุมได้นะครับ พื้นที่ใหญ่ๆกว้างๆอย่างนี้ฮะจะได้ไม่เมื่อยข้อมือนะครับ การเลือกใช้พู่กันก็ให้เหมาะกับพื้นที่และรายละเอียดของงานด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าพื้นที่กว้างไม่มีรายละเอียดเนี่ยใช้แปรงเบอร์ใหญ่ได้เลยฮะ แต่ถ้ามีรายละเอียดเนี่ยก็ ลดเบอร์ลงมาหน่อย ก็จะดีนะครับเพื่อไม่ให้รายละเอียดนั้นมันหายไปและต้องมาเก็บซ้ำใหม่อีกรอบหนึ่งฮะ เนี่ยผมก็จะไล่ท้องฟ้าไปเรื่อยๆมีน้ำหนักของเงาบ้างนิดหน่อย ก็ลงหยาบๆไปฮะเพื่อนๆฮะ เพราะยังไงเราก็ต้องกลับมาซอฟอยู่ดีนะฮะ นี่ฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆงงตรงไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูเลยนะฮะ นี่ฮะมาถึงขั้นตอนที่ soft ก่อนที่เราจะ soft เนี่ยเมื่อลงรองพื้นเสร็จแล้วควรจะรอสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะฮะ แล้วก็กลับมา soft นี่ฮะ ท้องฟ้าเราก็จะเริ่ม นุ่มขึ้นนะฮะ จากหยาบๆเมื่อกี้นะฮะเหมือนกับมีเวทมนต์เลยฮะเพื่อนๆฮะนี่ฮะ เนียนกริบฮะ จากนี้ก็ ลงเงาของก้อนเมฆนะฮะ วางรูปแบบตามที่เราต้องการได้เลยครับ เพราะก้อนเมฆเนี่ยมันมันไม่ได้ตายตัวฮะ แล้วแต่ลมจะพัดครับรูปทรงของก้อนเมฆเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามลมฮะ นี่คือข้อดีของการเขียนงานแบบ ไม่ก๊อปปี้นะฮะเราสามารถที่จะ เขียนยังไงก็ได้ก้อนเมฆจะเป็นยังไงก็ได้ตามจินตนาการนะฮะเพราะ มันไม่มีแบบนะฮะและนี่คืออิสระทางความคิดนะครับเพื่อนๆครับ ลุยกันต่อฮะ นี่ฮะ เมื่อได้โครงสร้างก้อนเมฆแล้วก็รอจังหวะครับปัดซอฟเพื่อให้สีเข้าหากันนี่ ก็จะดูประมาณนี้ครับ สะอาดสะอาด นิ่มนวลใสๆนี่ฮะก้อนเมฆขั้นตอนที่หนึ่ง และเดี๋ยวเราจะกลับมาเก็บไฮไลท์หรือเก็บแสงอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ใช้สีขาว แต้มบริเวณที่ เอ่อเราคิดว่า ส่วนเนี้ยน่าจะโดนแสงมากที่สุดนี่ฮะ บริเวณที่โดนแสงก็จะเป็นสีขาว แล้วก็ จะกลับมาซอฟอีกครั้งหนึ่ง ลงไปก่อนเลยฮะเพื่อนๆนี่นี่ฮะแล้วก็ซอฟ ปัดให้สีวิ่งเข้าหากันนี่ ประมาณนี้ครับ ทำให้หมดเลยนะฮะก้อนเมฆทุกก้อนนี่จะประมาณนี้ครับ มีแสงมีเงาชัดเจน โอเคฮะ เมื่อได้ก้อนเมฆแล้วเราก็น้ำทะเลต่อครับ เริ่มจากระยะหลังใช้สีเข้มโทนน้ำเงินนะครับนี่ฮะ เริ่มจากระยะหลัง ไล่มาจนถึงด้านหน้า ดูแสงดูเงาดีๆนะครับ บริเวณไหนเป็นแสงก็แทรกสีโทนสว่างเข้าไปเช่นเขียวฟ้าหรือขาวนะฮะ แบบนี้ครับผมกำลังแทรกสีเขียวเทอร์คอยซ์บวกกับขาว เข้าไปฮะ ไม่ยากใช่ไหมเพื่อนๆนี่ฮะ จากเข้ม มาสว่าง สลับกันไปนะครับ เข้มบ้างสว่างบ้าง ก็จะทำให้งานเขียนของเราดูสมจริงขึ้นมีระยะขึ้น ดูสวยขึ้นนั่นเองฮะเพื่อนๆนะ เมื่อใกล้มาด้านหน้าก็จะเริ่มมี สีขาวเข้าไปบ้างนะครับ นี่ฮะ ก็แต้มไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อนๆครับ รายละเอียดไม่ต้องเยอะนะครับในระยะไกล ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะแล้วก็ปัดซอฟครับเพื่อนๆครับเพื่อให้สีมันประสานกันจากที่เข้มมากสว่างมากเนี่ยให้มัน ซอฟเข้าหากันก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ฮะไม่ยากนะฮะเพื่อนๆนี่ ใสๆสะอาดสะอาด แน่ สวยใช่ เป็นไงบ้างเพื่อนๆไม่ยากใช่ไหมฮะ นี่ฮะ สังเกตดูนะฮะ จะมีน้ำหนัก เข้มบ้าง อ่อนบ้างนะฮะ มีแสงมีเงานะฮะ ให้ความรู้สึกถึง เอ่อ คลื่นที่กำลังเคลื่อนที่นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ ก็ด้านหลังก็ไม่ต้องเก็บรายละเอียดอะไรมากนะครับ เดี๋ยวมันจะมาแข่งกันกับด้านหน้านะฮะ เก็บด้านหน้าต่อนะครับ ในบริเวณที่เป็นเกลียวคลื่นเนี่ย ตรงนี้จะเป็นพระเอกของงานนะฮะ นี่ฮะ ก็ใช้สีขาวแต่ไม่ใช่ขาวที่สุดนะครับ ก็จะเป็นสีขาวอมฟ้านิดหน่อยนะฮะ แล้วก็บางจุดเนี่ยผมก็จะแทรกสี เขียว turquoise ลงไปนี่ฮะ เพื่อ ให้เห็นถึง น้ำสีฟ้าที่มีแสงทะลุผ่านนี่ฮะ นี่ครับ มันจะมีฟ้าฟ้าให้มันรู้สึก ถึงความใสของน้ำนะครับ แล้วก็ไล่ขาวอีกครั้งหนึ่ง ประมาณนี้ฮะเพื่อนๆ น้ำทะเลของเราก็จะดูใสขึ้นนะครับ ก็เมื่อถึงระยะหน้าบริเวณที่เป็นพื้นดินเนี่ยก็จะมี น้ำอยู่ด้วยนะครับ ผมจะใช้สีโทนน้ำเงินแต่ ลงแบบบางๆนะฮะ เพื่อเคลือบเอาไว้อยู่ เหมือนเอ่อให้ความรู้สึกว่าจะมีน้ำบางๆเคลือบอยู่บนก้อนหินนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับเพื่อนๆ จะลงเป็นสีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงิน แล้วแต่บริเวณนั้นจะมีแสง หรือมีเงานะฮะ นี่ฮะ ก็เคลือบลงไปแล้วก็ไล่ขาว นี่ฮะ แล้วก็จะเก็บฟองคลื่นบางส่วนเอาไว้นะฮะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเคลือบสีนะครับ เราจะเคลือบทับก้อนหินไปก่อนเลยนะครับ นี่ นี่ฮะ เราก็จะเก็บฟองคลื่นบางส่วนนะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมฮะ บริเวณที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยก็จะโดนแสงบ้างไม่โดนบ้างนะครับ มันจะแยกกันชัดเจนกับฟองคลื่นด้านหลังนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆครับ ประมาณนี้ ก็ดูแสงดูเงาดีๆนะครับเพื่อนๆ นี่ เอาละฮะ ก็เพิ่มก้อนหิน เล็กๆเข้าไปบ้างฮะ เพื่อความสมจริงนะฮะเพื่อนๆ ก็เริ่มจากสีเข้มก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยๆแต้ม สีที่สว่างเข้าไป แต่ก็ต้องดูแสงดูเงาให้ดีนะครับ ถ้าฝั่งขวามีแสงเข้าฝั่งซ้ายก็ต้องเป็นเงานะครับเพื่อนๆ ภาพจะได้มีมิตินะฮะ นี่ฮะ เมื่อได้จังหวะก้อนหินแล้วก็เนี่ยฮะแทรกสีฟ้า เคลือบเคลือบเบาๆฮะลงไปเพื่อให้รู้สึกว่าก้อนหินเรามัน จมน้ำอยู่นะฮะเพื่อนๆนี่ฮะ นะฮะ แต้มไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อนๆ จนกว่าจะได้นะครับ ไม่ต้องรีบนะฮะ นี่แต้มจนพอใจนั่นแหละฮะเพื่อนๆแล้วก็พอได้แล้วก็ใส่ลายน้ำเคลือบๆทับไปบ้างนะฮะจะได้ดูสมจริงนะฮะเพื่อนๆ เรามาดูน้ำด้านบนกันต่อนะครับนี่ฮะ เมื่อแห้งแล้วทีนี้ เราก็แต้มสีขาวนะฮะขาวสะอาดเลยคือไฮไลท์ไกลๆเหมือน เอ่อจังหวะของคลื่นที่ขึ้นสูงแล้วโดนแสง นะฮะ ก็แค่แต้มขาวเข้าไปนะเพื่อนๆเลือกจังหวะนะฮะ สั้นบ้างยาวบ้างก็ไล่จากด้านหลังมาด้านหน้านี่ฮะจะประมาณนี้ครับ แล้วก็ด้านหน้าที่เราเก็บไว้ก่อนหน้านี้ไปแล้วรอบหนึ่ง ทีนี้ก็มาใส่สีขาวสะอาดเลยนะฮะเพื่อนๆเลือกเอานะฮะว่าบริเวณไหนที่โดนแสงมากที่สุดเนี่ยก็ แต้มขาวในบริเวณนั้นนะฮะ งานเราจะได้มีมิติเพิ่มขึ้นนี่ฮะนี่ผมจะกดแสงของภาพลงเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นนะฮะ เป็นการ drop แสงจากกล้องนะฮะอันนี้ฮะ เหมือน เอ่อ ปิดรูรับแสงของกล้องให้เล็กลงภาพก็จะมืดนะฮะ นี่ฮะผมลดแสงเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นนะฮะว่าสีขาวที่ลง ล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นสีขาวที่สะอาดเลยนะฮะ แต่ถ้าดูงานจริงๆคือสีขาว ที่กำลังลงอยู่เนี่ยกับก่อนหน้านี้คือมันไม่ได้ต่างกันมากนะฮะ นี่คือผม drop สีเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นว่า ผมเลือกใส่ไฮไลท์ตรงไหนบ้างนะฮะเพื่อนๆฮะ นี่ฮะ ก็เลือกใส่นะฮะบริเวณที่คิดว่ามันโดนแสงมากที่สุดนะฮะ นี่ ก็ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการเก็บแสงของน้ำทะเลแล้วนะฮะเพื่อนๆ ก็เลือกใส่ตามที่เรา พอใจเลยฮะ นี่ฮะ ไล่ไปฮะ ดูแสงดูเงาดีๆฮะ นี่ฮะเพื่อนๆดูทิศทางของแสงนะฮะ เหมือนแสงจะเข้า ด้านบนนะฮะ สี่สิบห้า องศาจากด้านบนขวานะฮะเพื่อนๆจะเป็นสีขาวนะฮะ แล้วทิศตรงกันข้ามเนี่ยเหมือนด้านล่างก็จะเป็นเงานะฮะ เป็นสีเดิมนะครับ เพื่อนๆมันทำให้งานเรามีมิตินะฮะเพื่อนๆฮะ ต่อไปก็เป็นก้อนหินนะฮะเพื่อนๆ นี่ฮะ ก้อนหินก็เก็บไฮไลท์นะฮะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะฮะว่าวิธีการเขียนก้อนหินเนี่ย เขียนยังไงนะฮะ เริ่ม จากตรงไหนสีอะไรนะฮะเพื่อนๆ ก็ถ้าเกิดผมอธิบายในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วเพื่อนๆจะเบื่อเอานะฮะ เอ่อแต่ในคลิปนี้ก็ มีการเก็บไฮไลท์ก้อนหินนะฮะ เหมือนเราได้รองพื้นโครงสร้างไว้เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็แค่ แต้มแสงแต้มเงานะฮะเพื่อนๆ ไฮไลท์นะฮะของก้อนหินนะฮะ แค่นั้นเองก้อนหินไม่ยากนะครับเพื่อนๆฮะ นี่ฮะ เขียนให้ดูแข็งนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่ว่าจะเขียน อะไรก็พยายามให้ได้ความรู้สึกของสิ่งนั้นนะฮะเพื่อนๆ งานมันจะได้ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วฮะเพื่อนๆ เก็บจนพอใจฮะ สีน้ำมันเนี่ยเราสามารถเขียนมันไปได้เรื่อยๆเลยนะฮะเพื่อนๆ อยู่ที่เรานะฮะ พอใจแล้วก็หยุดนะฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ นี่ก็ภาพที่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะฮะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมกด Subscribe Like Share เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ จะได้ ทำคลิปเอ่อ วาดรูปมาให้เพื่อนๆดูกันบ่อยๆนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ